Game Stick สองหมื่นหนึ่งพัน เกม สวัสดีครับ วันนี้ก็มาแนะนำ Game Stick สองหมื่นหนึ่งพัน เกมนะครับ ในราคา ห้าร้อยสี่สิบเก้า บาท แล้วก็เหมาะสำหรับผู้ใหญ่นะครับ ซื้อไว้ให้ลูกเล่นหรือว่าน้องๆนะครับ ที่เอาไว้เล่นเกมช่วงปิดเทอม มีให้เลือกถึง สองหมื่น เกมเลย แล้วก็มีให้เราปรับเป็นแบบ Play วัน Game Boy Color เกมแบบตลับนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเล่นในร้านเกมเลยก็ได้นะครับ ไว้เล่นในที่บ้านช่วงปิดเทอม ก็เห็นวันนี้ร้านเขาลดราคาเหลือ ห้าร้อยยี่สิบ บาทแล้วนะครับ ก็จะมีสองจอยนะครับ มีตัวเล่นเกมแล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆ ส่วนชื่อร้านนะครับ ในคลิปนี้เลย หยุดคลิปดูเอานะ ผมไม่ได้มีสปอนเซอร์ แล้วก็เขาไม่ได้จ้างมารีวิว Game Stick ตัวนี้จะรองรับ สี่ เค ด้วยนะครับผม มีโหมดเกมให้เราเลือกเกม Play วัน Game Boy หรือเกมแบบคลาสสิก เกมตลับได้นะครับ เดี๋ยวมาแกะ unbox กันเลยดีกว่าทุกคนผมว่ามันคุ้มแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมไปศึกษามาแล้วมันมีโหมดให้เราเลือกหลายเกม Play วัน Game Boy รองรับ สี่ เค ในราคา ห้าร้อย กว่าบาทเองทุกคนนี่มีจอยเหมือนเกม PlayStation วันเลยนะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยต้องไปเล่นร้านเกมชั่วโมงละ ยี่สิบ บาทนะ แต่ถ้าเราซื้อเก็บตังค์ ห้าร้อย กว่าบาทนะครับ หรือว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่ซื้อให้ลูกเล่นเงี้ย คุ้ม สเปคก็ถือว่าดี แล้วก็รองรับ Wireless สองจุดสี่ กิก อุปกรณ์ด้านในนะครับ ก็จะมีตัวจอยเหมือนเกม PlayStation วันเลยทุกคน นี่มีปุ่มหนึ่งปุ่มสอง ตัวนี้ด้านหลังเนี่ยจะเป็นตัวใส่ถ่านนะ ทุกคนด้านหลังตัวใส่ถ่านแกะยากนิดหน่อย มีปุ่มอนาล็อกด้วยนะครับผม นี่มีสองจอยนะครับ สองจอยเอาไว้เล่นกับเพื่อน หรือว่าคุณพ่อเอาไว้เล่นกับคุณลูกก็ได้ สวยโอเคคุ้มค่าอยู่นะตัว Game Stick ก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นแบบต่อเข้ากับทีวีนะครับ เราต้องไปเช็คทีวีก่อนนะ ว่ามันรองรับตัว เอช ดี เอ็ม ไอ หรือเปล่า นี่นะครับ มันจะเป็นช่องแบบเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ แต่ว่าทำตัวนี้มาใหญ่นะครับ ถ้าช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ของใครที่มันต่อไม่ได้ เขาจะมีตัวที่เอาไว้ต่อพ่วงอีกทีหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นสายชาร์จ แล้วก็ส่วนนี้ตัวนี้จะเป็นตัว ยู เอส บี Wireless ที่เอาไว้ต่อบลูทูธกับจอย Wireless สองจุดสี่ นะครับ แล้วก็ตัวนี้เอาไว้ต่อกับ Game Stick นะครับ ตัวสาย ส่วนตัวนี้จะเป็น ส่วนตัวนี้จะเป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ต่อเข้ากับทีวีอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ ทีวีของใครที่มันมีช่องที่มันต่อเข้ากับตัว Game Stick ไม่ได้นะครับ ก็ใช้ตัวนี้พ่วงเข้าไปอีกทีหนึ่ง มันจะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ Hub ตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ เข้ากับทีวีอีกทีหนึ่ง อุปกรณ์ก็มีประมาณนี้เลย ก็คือสเปคระบบ System ของ Linux นะครับ แล้วก็ตัวนี้รองรับภาษาเป็น Emulator มีให้เราเลือกหลายแบบนะ ทุกคนมีแบบ พี เอส วัน แล้วก็ จี บี เอ นะครับ จี บี ซี หรือ เอ็ม ซี เอส เอฟ ซี ก็มี ก็คือเราเลือกรูปแบบการเล่นเกมได้นะครับ พี วัน ก็กราฟิกภาพก็จะเป็นแบบ พี วัน หรือถ้าเป็น Game Boy Color หรือเกมพวก จี บี อะไรเงี้ย ก็จะเป็นกราฟิกแบบ จี บี หรือเกมตลับแบบนี้ก็มี กราฟิกแบบเกมตลับก็ได้นะครับ เราสามารถเลือกได้แล้วก็ ซี พี ยู นะครับ จะเป็นของ จี บี ทู นะครับ แล้วก็ เอส ดี RAM เนี่ยจะเป็น ดี ดี อาร์ สาม นะครับ สองร้อยห้าสิบหก เอ็ม บี แฟลช หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เอ็ม บี นะครับ ครับ วิธีการต่ออุปกรณ์ก็ไม่ยากนะ ถ้าใครที่ต่อทีวีไม่ได้เลย ตัวช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ก็ให้ต่อตัวอุปกรณ์พ่วงที่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ Hub แต่ว่าผมจะใช้ของผมแทนนะ เพราะว่าตัวที่เขาแถมมาเนี่ยมัน มีปัญหานะครับ แล้วก็แล้วก็ต่อเข้าไปกับทีวีนะครับ แล้วก็ต่อ ยู เอส บี ต่อสาย Hub แล้วก็สายอะแดปเตอร์ที่เป็น ห้าโวลต์ หนึ่ง เอ หรือใครที่มีช่อง ยู เอส บี ก็ต่อใส่ช่อง ยู เอส บี ก็ได้นะ แล้วก็เปิดทีวีขึ้นมานะครับ กดฟังก์ชันมาที่แหล่งจ่ายสัญญาณ เลือกช่องเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับผม ขึ้นมามันก็จะมีตัวเสียงเพลงหน่อย ผมอาจจะปิดเสียงเพลงนะ แล้วก็ใส่ถ่านเข้าไปกับจอยนะครับ เปิดสวิตช์เปิดนะครับผม จะมีเกมแบบเกมคลาสสิกให้เราเลือกนะครับ แล้วก็โหมดเกมนะครับ เลื่อนขึ้นมาด้านบนนะครับ จะมีหนึ่ง สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก เกมทั้งหมด แล้วก็เราสามารถเลือกเปลี่ยนโหมดเป็น พี เอส วัน ก็ได้นะครับผม นี่เดี๋ยวผมทดลองเกมแบบคล้ายๆเกมตลับให้ดูก่อนนะครับ นี่เลย ภาพก็สวยดีนะครับ นี่เสียงก็เสียงดังอยู่ โห เล่นมันเลยทุกคน <laughs> เล่นมันเลยนะครับ เหมือนเกมเราเล่นเกมตลับหรือเกม PlayStation วันเลยนะครับ ไม่แน่ใจมีสูตรเกมหรือเปล่านะทุกคนนี่นะครับ โอเคนะครับ เวลาเราจะกดออกจากไปยังโหมดแล้วก็ให้กดโหมดนะครับ ตัวที่จอย กดโหมดตรงที่จอยนะครับ มันก็จะกลับเข้ามาหน้าสู่เมนูเหมือนเดิมนะครับ นี่แล้วก็จะมีเกมคลาสสิกเกมมันๆ หรือว่าเกมแบบ เหมือนเกม Play วัน ให้เราเลือกแบบค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าเราต้องไปปรับโหมดเกม Play วัน ก่อนนะ หรือเราอยากจะเล่นเกมแบบ Game Boy Color เราก็ปรับโหมด Game Boy Color นี่เป็นเกมยอดฮิตเลยเกมนี้นะครับ ทุกคน หลายคนที่ยุคเก่าก็น่าจะจำเกมนี้ได้ดีอยู่แล้วนะ นี่ถ้าเราอยากจะเลือกเป็น search เกมนะครับ แล้วก็กดปุ่มด้านบนนะครับ แล้วก็พิมพ์ตัวเลขนะครับผม หรือพิมพ์ชื่อเกมนะครับ เราอยากจะเลื่อนเกมเป็นเกมอื่นหรือเกม History ที่เราเล่นเล่นไปก่อนหน้าก็ได้นะครับ Class ก็จะเป็นโหมดเกมให้เราเลือกนะครับ มี อ่า พี เอฟ ซี นะครับ จี บี หรือว่า จี วี ซี พวก Game Boy นะครับ หรือเกม พี เอส วัน นะครับ เหมือนเกม PlayStation วัน ภาพกราฟิกก็จะเป็นแบบ แล้วก็เกมก็จะเป็นแบบ PlayStation วัน ให้เราเลือกเล่น เกม Toy Story สอง หรือเกมยอดฮิตหลายๆเกมเลยเนี่ยทุกคนเกมบอล โหเกมเบดเบดนี่สมัยยุค เก้าสิบ เลยนะครับ นี่โห One Piece เกมยอดฮิตเลย Dragon Ball Z นะครับ ก็มีให้เราเลือกเล่น เดี๋ยวผมลองเล่นเกม Dragon Ball Z ให้ดูแล้วกันทุกคน มีเกมให้เราเลือกเยอะมาก ผมอาจจะลองเล่นให้ดูเกมไม่กี่เกมแล้วกันเนาะ นี่ภาพกราฟิกของเกม Play วัน เลยทุกคน ภาพถือว่าโอเคอยู่ทุกคน นี่เล่นเหมือนเกม Play วัน เลย ตัวเล็กต่อยยาก ตัวเล็กต่อยยากมากทุกคน มีชาร์จพลังด้วยนะครับผม กดตัวไหนนะเนี่ย ของผมกดตัวไหนไม่แน่ใจ เอ้ยโหสองตัวนะครับ กดสองปุ่ม กดสองปุ่มนะครับ X กับ A ชาร์จพลัง นี่ประมาณนี้ทุกคน ถ้าจะกลับโหมดนะครับ ก็กดโหมดนะทุกคน มันก็จะกลับไปยังหน้าเมนู แล้วก็ตรงนี้มันจะมีให้เราเซฟเกมได้ด้วย แล้วก็โหลด โหลด state save state นะครับ แล้วก็กด exit ออก ปรับปุ่ม Control ได้นะครับ ถ้าเป็น Play วัน โหมด Play วัน นะครับ นี่ก็เลือกเกมอื่น เราเลือกเกมอื่นเล่นได้เลยนะครับผม นี่เราอยากจะ search เกมนะครับ หรือว่ามันจะมีปุ่มด้านบนตรงนี้ให้เรากด search นะครับ กดเลื่อนนะครับ แล้วก็เลือกโหมด Classic เอส เอฟ ซี ก็ได้นะครับ หรือโหมด History ที่เราได้เล่นไปก่อนหน้า มันก็จะเก็บข้อมูลของเกมที่เราได้เล่นไปก่อนหน้าไว้นะครับ หลังจากที่ลองเล่นมาสักพักหนึ่งทุกคน เครื่องมีตัวความร้อนนิดหน่อยนะครับ ตัวเครื่องเล่นเกม ถือว่าคุ้มค่าดีนะครับ ห้าร้อย กว่าบาท สองหมื่นหนึ่งพัน เกม สำหรับน้องๆ หรือว่าผู้ใหญ่นะครับ ที่ต้องการซื้อให้ลูกเล่นนะครับ ไว้ในช่วงปิดเทอม ห้าร้อย กว่าบาท ถือว่าคุ้มค่าดี